พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
ปี 66 ที่เราอยากที่จะให้มันมี Miracle เนี่ยผมอยากให้มี Miracle ในมุมของสินเชื่อที่มันน่าจะเป็นหมุดหมาย วันนี้เราเห็นสินเชื่อที่มันเป็น generic loan ก็หมายถึงว่าสินเชื่อทั่วไปที่มันโตได้สูง ปีนี้ความยากก็คือเราต้องเลือกในการที่จะให้สินเชื่อกับกลุ่มเป้าหมายมากขึ้น เช่นกลุ่มเป้าหมายที่เป็นการ renew พลังงานสะอาด กลุ่มเป้าหมายที่พูดถึงเรื่องของการทำ packaging สำหรับอนาคต กลุ่มเป้าหมายที่เป็น future food แป้งจิ้งหรีดหอมแดงสกัด ขมิ้นชันสกัดได้อะไร ใกล้ๆครึ่งปีแล้วจะมาเฉลยอีกครั้งหนึ่ง สิ่งที่ผมตรึงก็ดูจาก pattern เดิมอ่ะผมจะตรึงไม่ต่ำกว่า 1,500 ถ้ามันเป็น180,000มันก็ควรจะได้กำไรตรงนี้ก็น่าจะปรับมาเป็นรายรับกำไรก่อนสำรอง 3,000 ล้าน มันก็น่าจะมีโปรยลงมาบ้าง มันก็จะดีว่าถ้าเอา180,000กำไร 1,800อะไรอย่างเงี้ย ตัวเลขมหามงคล สิ่งที่เราทำเนี่ยครับเรียกตัวเองว่าเป็น Miracle Maker ในวันที่สินเชื่อทั้งระบบเติบโตอยู่ประมาณ 5-6%เนี่ยเราเติบโตไปเกือบเกือบ 11%ก็เป็น 2 เท่าของระบบ ในขณะเดียวกัน NPL เรายังคงรักษาที่ระดับที่เยี่ยมยอดอยู่ที่ 2.89 หรือประมาณ 2.9%นั่นคือ Miracle ในมุมของการอำนวยสินเชื่อ ในมุมของการระวังหลังก็คือไม่ให้ NPL เนี่ยมันมีการตกเพิ่ม และในขณะเดียวกันการให้โอกาสก็คือการตรึงดอกเบี้ยเนี่ยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมากว่า 7 เดือน ภาพนี้เป็นภาพที่ปีที่แล้วระบบขึ้นไปประมาณ 81 basis point Exim ไม่เคยขึ้นเลยแม้กระทั่ง basis point เดียว ภาพนี้เป็นภาพที่เราเติมกำลังใจดีๆ ให้กับผู้ประกอบการว่ายังไงเราต้องผ่าวิกฤตเศรษฐกิจในช่วงของโควิดไปด้วยกัน แล้วมันก็พิสูจให้เห็นแล้วว่าธุรกิจหลาย ๆ อันที่ได้รับผลกระทบจากโควิด ที่เราเข้าไปซ่อมที่เราเข้าไปสร้างความเชื่อมั่น วันนี้กลับมาหมด ไม่ว่าจะเป็นสายการบิน ไม่ว่าจะเป็น Entertainment Park แล้วก็อุตสาหกรรมที่อยู่ใน chain ของการท่องเที่ยวและเกี่ยวเนื่อง เราตั้งหมุดหมายเอาไว้ว่าภายในอีก 3 ปีข้างหน้าเนี่ยพอร์ตที่เป็น BCG เราจะสูงถึง 50%ภาพนี้เป็นภาพที่เรามีนิมิตในโลกอนาคตว่ามันต้องเป็นโลกที่น่าอยู่กว่านี้ PM 2.5 จะต้องไม่มารบกวนพี่น้องประชาชน สิ่งที่เราทำได้ก็คือทำให้โจทย์ธุรกิจต้นน้ำเนี่ยมันสามารถที่จะพลิกตัวเองกลับมาเป็นธุรกิจที่เราเรียกว่า Green Business ได้ เราจะมี incentive ในการที่จะให้พวกเขาทำ transformation loan ที่ผ่านมาเราปล่อย transformation loan ให้กลายมาเป็นโรงงานสะอาดไปกว่า 10,000 ล้าน ด้วย incentive ก็คือดอกเบี้ยที่ต่ำที่สุดของระบบก็คือ 2%ในอนาคตเราจะมีเครื่องมือใหม่ๆ ในการที่จะทำให้ธุรกิจไม่ใช่เฉพาะคนตัวใหญ่ แต่เป็นคนตัวเล็ก แล้วก็คนไซส์กลางสามารถที่จะพลิก operation ของตัวเองให้มาเป็น green operation ได้ ผมคิดว่าการแต่งงานระหว่างลูกๆ ร่วมกระทรวงเนี่ยเป็นเรื่องที่เราตั้งใจจะทำ synergy แล้วมันเป็นนโยบายของกระทรวงการคลัง ภาพนี้เป็นภาพที่ไม่ใช่แค่ EXIM กับบสย เพียงแค่ 2 องค์กร เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ได้มีการลงนาม MOU เพิ่มเติมในการที่จะทำให้การอำนวยสินเชื่อสามารถอยู่บนแพลตฟอร์มเดียวกัน สามารถทำเป็น Loan Origination System เดียวกัน รวมถึง Credit Scoring เดียวกันได้ กับตัว SME D Bank กับธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย นิมิตหมายเหล่านี้เนี่ยมันทำให้จากเดิมที่บสยหรือว่า EXIM Bank มีสาขาเพียงแค่ไม่ถึง 20 สาขารวมกันเนี่ยกลายมาเป็น 200 กว่าสาขา ทุกๆ ธนาคารขายผลิตภัณฑ์และบริการของเพื่อนร่วมกระทรวงได้ มันก็เลยเป็นที่มาว่าทุกๆ คนไม่ต้องเพิ่มสาขา แล้วก็ในขณะเดียวกันสามารถที่จะสร้าง synergy และเกิด multiplier กับพี่น้องประชาชนได้ในภาพองค์รวมมากขึ้น มันเป็น global trend global trend เนี่ยเมื่อสักประมาณ 10 กว่าปีที่แล้วเนี่ยเขาบอกว่าส่วนที่เป็น renewable energy กำลังจะมา global trend บอกว่าในส่วนที่เป็น logistics กำลังจะมา global trend บอกว่า supply chain ที่เป็น regional กำลังจะมา เราก็เอา global trend ในวันนั้น ซึ่งแบงก์อื่นเขาอาจจะมองว่าเป็นไปไม่ได้ในบริบทของประเทศไทย เพราะฉะนั้นหลายๆ คนอาจจะเห็นว่า เอ๊ะ ลูกค้า Exim เนี่ยมันก็เป็นบริษัทที่อยู่ใน top 50 top 100 อยู่แล้ว แล้วก็เป็นบริษัทที่มีผลประกอบการดี แบงก์เป็นสัตว์โลกที่กลัวความเสี่ยงที่สุด คนเหล่านั้นขอกู้แบงก์ที่เป็น main bank ของเขาไม่ได้นะครับในโปรเจกต์ใหม่ เขาก็จะบอกว่าคุณได้วงเงินเนี่ยคุณอยากเพิ่มวงเงินในโปรเจกต์เก่าของคุณเขาให้ แต่ถ้าเกิดคุณอยากจะไปสร้างโรงไฟฟ้าที่ภาคเหนือของประเทศเวียดนาม ในวันที่เวียดนามยังไม่มีถนนแบบนี้เนี่ยเขาไม่ให้ นั่นก็เลยเป็นที่มาว่าหลาย ๆ คนที่พี่ ๆ เห็นเนี่ยเขาใช้ Exim Exim กล้าให้เพราะ Exim มีสมุดพกที่เป็นคล้ายๆกับพระคัมภีร์ว่าอีก 10 ปีอีก 15 ปี ในอนาคตธุรกิจเหล่านี้กำลังจะมา เช่นเดียวกับโลจิสติกโลจิสติกเนี่ยตอนนั้นมันยังไม่เคยมีคำว่า CLMVT เนาะที่เป็นหมุดหมายของรัฐบาลคสช.ว่าจะรวม 5 ประเทศก็คือ CLMV บวก 1 วันนั้นยังไม่มีใครพูดถึงเรื่อง CLMVT เลย แต่ใน global trend บอกว่า regional networking กำลังจะมา Belt Road กำลังจะมา นั่นก็เลยเป็นที่มาว่าเราสร้างเครือข่ายธุรกิจรวมถึงนิคมอุตสาหกรรม เพราะว่ามันจะเกิดการ migrate วันนี้เนี่ยคนชอบมานั่งโจมตีว่าทุนไทยออกไปเวียดนามหมดแล้วเขาออกไปไหนครับเขาออกไปนิคมอุตสาหกรรมของพี่จูนเขาออกไปนิคมอุตสาหกรรมของพี่วิกรมประเด็นคือเขาแค่ย้ายหมู่บ้าน ไม่ได้แปลว่าเงินของคนไทยมันไหลออก มันแปลว่าเขาปรับตัวเองเรียบร้อยแล้วในการที่จะไปหาประเทศที่มีแรงงานราคาถูกและสามารถที่จะสร้างให้เกิด value added หรือว่า competitiveness ในกิจกรรมของเขาได้ยกตัวอย่างเช่น รองเท้าเสื้อผ้า garment คุณอยู่ได้ยังไง เสาไฟฟ้าพี่ก็เห็นแล้วบางพรรคบอก 500 บางพรรคบอก 600 ประเด็นคือมันอยู่ไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่า rules of game เนี่ยมันไม่สามารถที่จะแข่งขันได้ ถ้าเกิดค่าแรงขั้นต่ำเกิน 350 บาท มันเป็น rule ที่มันกำหนดเอาไว้ในโลก ยกตัวอย่างเช่น Zara Uniqlo ภาพนี้ H&M ขอคุณไม่สามารถอยู่ในประเทศที่มีค่าแรงสูงเกินกว่า 10 เหรียญต่อวันได้ นั่นคือที่มาว่าทำไมเขาต้อง migrate ไปเรื่อยๆ แล้วมันจะดีกว่าไหมว่าเขาย้ายหมู่บ้านไปเจ้าของหมู่บ้าน และคนในหมู่บ้านก็ยังเป็นคนไทยอยู่ ภาพนี้เป็นภาพที่เราใช้ข้อมูลในอดีต แล้วก็ทำนายอนาคตว่ามันคืออุตสาหกรรมไหนยกตัวอย่างอย่างตอนนี้เนี่ยหลายๆคนบอกว่าแบงก์รัฐไม่เคยยุ่งกับซอฟต์พาวเวอร์เดี๋ยวจะได้เห็นการแต่งงานในปีนี้ที่เป็นแบงก์รัฐแต่งงานกับซอฟต์พาวเวอร์ผมอาจจะมีลูกค้าที่นำเข้าซีรีส์ก็ได้ ซึ่งก็มีไปแล้ว ผมอาจจะมีลูกค้าที่ไปประกวดงานเอ็กซ์โปใหญ่ๆในโลกนี้ ซึ่งก็มีไปแล้ว ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยไม่ได้เป็นพอร์ตที่ดร.รักทำคนเดียวนะครับ ต้องบอกว่าตั้งแต่สมัยคุณสถาพร ตั้งแต่สมัยดร.อภิชัย เขาก็สนับสนุน Creative Agency ที่ออกไปหากินในต่างประเทศมาแล้ว ผมแค่เอาสิ่งที่นายในอดีตแต่ละคน เอามาวิเคราะห์และทำให้มันคมขึ้น ภาพนี้เป็นภาพที่จะเห็นว่า Soft Power กำลังจะมา เดี๋ยวเราก็จะเห็นสิ่งที่มันกำลังจะมา ไม่แน่ใจว่าร้านนี้ใช้กล่องที่เป็นลูกค้ายอดฮิตของเราที่กำลังจะเข้า IPO ไปแล้วก็คือ Grace มหาชน นั่นคือที่มาว่าผมฟูมฟักเขาตั้งแต่เขายังคิดกล่องไม่ได้ จนทุกวันนี้เนี่ยร้านอาหารที่เป็น 5 star 1 ดาวมิชลินทั้งประเทศไทยใช้กล่องของเขา นั่นคือวัสดุที่นำมา ปรับใช้กับกิจวัตรประจำวัน เพราะฉะนั้นอะไรที่มันรีไซเคิลรีไซเคิลกำลังจะมา เก้าอี้ที่ทำจากเมล็ดพลาสติกที่ทิ้งแล้วไบโอพลาสติกทั้งหมด เรากำลังจะเอากลับมาทำให้เกิด Future Industry แล้วท้ายที่สุดสิ่งที่คิดว่าน่าจะเข้าไปเสริมได้ก็คือในกลุ่มที่มันกำลังฟูก็คือ Hospitality ทั้งในมุมของ Medical และในมุมของ Tourism เพราะฉะนั้นนี่คือภาพวันนี้ปีนี้ของ Exim เราจะขยี้อุตสาหกรรมที่เป็นอุตสาหกรรม ที่คนอื่นไม่เคยเอา และปิดประตูใส่หน้าเขา Exim ปล่อยสินเชื่อแม้กระทั่งสวนสัตว์เมื่อปีที่แล้ว นั่นคือที่มาว่าทำไมเขาถึงมีความเชื่อใน Exim มากๆ เพราะว่า Exim มีความเชื่อในตัวพวกเขา ก่อนที่เขาจะมีความเชื่อในตัวเรา เราต้องมีความเชื่อในตัวพวกเขาว่า วันนี้สวนสัตว์มา วันนี้สายการบินมา วันนี้อุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวทั้งหมดกำลังจะมา เราปล่อยโรงแรมในประเทศไทยไม่ได้ เราปล่อยเชนของคนไทยที่เสียมเรียบได้ เห็นภาพไหมครับ เราปล่อยเชนของคนไทยที่โมแซมบิกได้ ที่เคนยาได้ นั่นคือกลิ่นและรสของ Exim เราจะไม่แย่งเพื่อนทำมาหากินในประเทศ แต่เราไปต่างประเทศแน่นอน หลาย ๆ ครั้งเราก็จะเห็นว่าเฟสที่ 3 ของเกาะ man-made ที่เป็นทุนขนาดใหญ่ที่เป็นลูกค้า Exim โลกเนี่ยมัน recession เรากำลังจะไปในกลุ่มประเทศที่เป็นกระเป๋าตังค์ใหม่ เช่น รักเก่าที่เพิ่งกลับมาคืนดีกันหลังจากที่เลิกลากันไป 20 กว่าปี ก็คือซาอุดี and the gang Saudi and the Gang นำมาซึ่งกลิ่นไอของความรักที่มันหอมหวนเมื่อ 20 กว่าปีที่แล้ว เราแค่ทำหน้าที่เป็น contract farming ให้กับกลุ่ม Middle East ซึ่งวันนี้ทำไปแล้วหลาย chain นะครับ หลายเครือ แค่นี้พี่ก็ไม่ต้องทำอะไรแล้ว บ้านเขาปลูกข้าวไม่ได้ ปลูกกัญชงไม่ได้ ไม่สามารถผลิตน้ำดื่มได้ ในมุมที่มันเป็นน้ำดื่มที่มีคุณค่าใส่วิตามินใส่อะไรเข้าไปตั้งหลายอย่างเนี่ยอาหาร F&B ทั้งหมด Middle East ยังต้องการ แล้วมีแรงซื้ออีกเป็น 200-300%จากเดิม อันนั้นคือกลุ่ม Middle East วันนี้เศรษฐี Top 10 ของโลก รวมถึงผู้บริหาร Top Executive ของโลกมาจากประเทศอินเดีย นั่นก็เลยเป็นที่มาว่าเอเชียใต้ หลาย ๆ ครั้งเมื่อ 20 กว่าปีที่แล้วที่ผมโดนส่งไปอยู่บังกลาเทศ เมื่อก่อนเนี่ยมีแต่ถนนลูกรังกับดินแดง ๆ วันนี้บังกลาเทศออกมาสวยหรูนะ เป็นเมืองที่เขาเรียกว่าเป็น global garment factory เขา positioning ว่าบังกลาเทศคือ global garment factory เสื้อผ้าดีๆ ตอนนี้ไปที่บังกลาเทศไปที่ตุรกีเกือบทุกยี่ห้อ นั่นคือที่มาว่าคุณต้องหาที่พักพิงใหม่ และก็ตลาดใหม่ให้กับตัวคุณเองได้ เศรษฐกิจโลกมันจะตกต่ำเหมือนกับเราเห็นน่ะว่าถ้าเราคิดว่าเราอยากจะทำการค้า จะทำการค้ากับประเทศที่เขาไม่มีเงินซื้อไปทำไม เราก็ไปทำการค้ากับประเทศที่เขามีกำลังซื้อ และถ้าเกิดคุณกลัว คุณก็มาใช้ประกันการส่งออกหรือประกันการชำระเงินของ EXIM Bank ถ้า คุณอุสมานเบี้ยวตัง อุสมานไม่จ่ายมาเก็บตังที่ Exim แล้วเดี๋ยว Exim จะไปไล่บี้อุสมานให้ โอเค จริง ๆ การเติบโตไม่ได้จำเป็นต้องเติบโตในมุมของสินเชื่อเพียงอย่างเดียว มุมที่ผมจะเติบโตก็คือ บางครั้งเราไม่ต้องเป็นคนปล่อย direct loan แต่ถ้าเกิดผมบอกว่าดีลนี้ผมเป็นคนทำล่ะ เช่นดีลนี้มีคนแต่งงานกัน มีแบงค์สีฟ้า สีชมพู สีม่วงเขาแต่งงานกันแต่ผมเป็นคนสู่ขอให้อะแล้วผมคิดค่า lead arranger เพราะฉะนั้นอย่าลืมว่าการเติบโตไม่จำเป็นต้องเติบโตเฉพาะพอร์ตของเรา ผมสร้างการเติบโตให้พอร์ตของพี่ๆคนอื่นอีกหมื่นล้าน ผมก็เคลมตรงนี้ได้เหมือนกันว่า ในมุมของการให้สินเชื่อตรงๆทำได้เท่านี้ ในมุมของการเป็น lead arranger ในมุมของ investment banker ผมทำได้อีก 5,000 ล้าน อันนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งซึ่งจะเปลี่ยนมิติของการทำการเงินการธนาคาร ในอนาคตสรุปให้สั้น การปล่อยสินเชื่อไม่ใช่เกมของนายธนาคารอีกต่อไป เกมของนายธนาคารคือการสร้างธุรกิจ ในอนาคตของผมก็จะมีสายงานใหม่ สายงานที่เราเรียกว่า business development การสร้างธุรกิจแล้วนับเข้ามาเป็นรายได้ ตรงนั้นเป็นรายได้งามๆที่ไม่เป็นความเสี่ยงของตัวเอง นั่นคือหน้าตาของธุรกิจใหม่ที่เราจะเป็น lead arranger เราจะทำหน้าที่ในการสร้างธุรกิจให้พอร์ตคนอื่น